สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพามาชมวิธีเตรียมดินปลูกพริกค่ะ นี่เราก็เอาขี้วัวค่ะ มาลงตามระยะของหลุมที่เราจะปลูกนะคะ เราขี้วัวมาลงลงไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะขุดคลุกเคล้าขี้วัวกับดินนะคะ เพื่อที่จะเป็นการหมักเขาเอาไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะรดน้ำสักสองสามวันก่อน แล้วถึงค่อยเอาต้นพริกมาลงนะคะ ต้นพริกเราเพาะเอาไว้แล้วค่ะ นี่นะคะ ร่องนี้คือเคยปลูกมันไว้ก่อนนะคะ ก็เลยมีต้นมันหลงๆขึ้นมา นี่นะคะ เราจะขุดคลุกเคล้าแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนขุดนะคะ พอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา แล้วก็จะขุดคลุกเคล้าให้เขาปนกับดินไป แล้วเดี๋ยวก็รดน้ำหมักเอาไว้สักสองสามวันแล้วค่อยมาปลูกค่ะมาค่ะเพื่อนๆ คุณผู้ชม วันนี้ได้เวลาเอาต้นพริกมาลงหลุมที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ต้นพริกเราก็จะอายุเกินไปหน่อยอะค่ะ คือช่วงแรกมีแมลงมาตอมเขา ทำให้เขาไม่เจริญงอกงามเท่าที่ควรก็เลยไม่เอามาลง นี่นะคะ หลุมที่เราใส่ปุ๋ยคอกเตรียมไว้เมื่อสองวันก่อนฝนตกใส่ค่ะ แล้วก็มาสับสับดินใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวจะทำให้ผู้ชมได้ชมแค่หลุมเดียวเนี่ยนะคะ เดี๋ยวหลุมอื่นๆก็ค่อยทำต่อทีหลังค่ะขออนุญาตวางกล้องก่อนนะคะ นี่ค่ะต้นพริกของเรา ก็เราทำการรดน้ำเอาไว้แล้วให้เขาชุ่มๆนะคะ จะได้ เอาออกจากถุงง่ายๆค่ะ นี่นะคะวิธีเอาออกจากถุง เราก็จะคว่ำเขาลง เอานิ้วรองไว้ บีบๆดินเขาสักหน่อยค่ะ ใกล้ไปมองไม่ค่อยถนัด ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดึงถุงขึ้นค่ะ รากเยอะเลยนะคะ แล้วก็มาดูที่หลุม มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ แล้วก็จะ เปิดหลุม แล้วก็เอาเขาวางลงไป กดข้างๆค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่กระทบกระเทือนรากเขา ช่วงนี้ฝนตกนะคะ เราก็เลยจะทำให้ดินพูนๆขึ้นสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแล้งแล้วยังไงเราค่อยมาเปลี่ยนแปลงใหม่ได้ค่ะ นะคะ จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ต้องใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่า เล็บหักหมดเลย สงสัยจะคุ้ยดินมากไปเล็บหักเลย นี่นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เราปลูกเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะมารดน้ำ รดชุ่มๆเลยค่ะ วันแรกที่ปลูก ทั้งหมดมีสามแถวนะคะ แถวละแปดต้น ยี่สิบสี่ต้นค่ะที่ปลูกนี่ ไม่รู้จะได้ผลดีหรือเปล่า เคย ปลูก แดงจินดานะคะ ปลูกแล้ว ไม่ได้ผลเลย ได้แค่นิดหน่อย เขาเสียหมดเน่า ชุดนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ว่าจะรักษาเขาได้ดีหรือเปล่า ก็รอดูกันนะคะ เพื่อนๆ คุณผู้ชม ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วยังไงจะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เวลาที่เขาโต ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ